สวัสดีครับ TeeHuay Channel arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ 28 มีนาคมครับ 2566 ครับ และแล้วสิ่งที่เราพะวง นะสิ่งที่เราพะวงสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ ทีมชาติกาน่าครับได้ลงสนามแข่ง ฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับกับอังโกลานะครับแล้วเสมอกันไป1-1 แต่ก่อนหน้านี้ มีข่าวมานะครับตั้งแต่ตอนที่ก่อนที่จะแมตช์จะเริ่มนะว่า ตัวคริส ฮิลตันเองนะได้แจ้งกับ จำได้ไหมที่โทมัสปาเตไปกับ นักกายภาพของเราครับมือหนึ่งของเราที่ตามติดไปด้วยในการเข้าแคมป์ทีมชาติครั้งนี้คริส ฮิลตันได้ คุยกับ ทางนักกายภาพของเราผมจำชื่อไม่ได้นะว่าโทมัสปาเตมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อขานะครับก่อนที่ เป็นการเจ็บในช่วงการฝึกซ้อมนะครับทางนักกายภาพก็เลยโทรสายตรงไปหาพี่มิเกลอาร์เตต้าทันทีนะมิเกลอาร์เตต้าก็ได้คุยกับคริส ฮิลตัน คริส ฮิลตันนี่คือผู้จัดการทีมชาติกาน่าชุดนี้นะครับเป็นอดีตนักเตะสเปอร์และได้มีการพูดคุยกัน และตกลงกันว่า จะไม่ส่งโทมัสปาเตลงในการแข่งขันเมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ที่พี่โทมัสปาเตก็ไม่ได้ลงการแข่งขันนะครับ นั่งเครื่องบินกลับ arsenal เรียบร้อยแล้วไม่แน่ใจว่าตอนนี้ลอยอยู่บนอากาศหรือเปล่าหรือว่าถึงแล้วนะครับแล้วก็กลับมาเพื่อที่จะมาทำการวินิจฉัยมีการสแกนอะไรอีกทีหนึ่งว่า อาการเจ็บกล้ามเนื้อเนี่ย มันจะรุนแรงขนาดไหนแต่ว่าเขาบอกว่า เป็นการบาดเจ็บเล็กน้อยและไม่ควรที่จะเสี่ยงลงสนามในเกมทีมชาติเมื่อคืนก็ขอให้มันเล็กน้อยจริงๆ <laughs> ขอให้เล็กน้อยจริงๆลุ้นมาตั้งหลายคนนะทั้งบุกโยซาก้าทั้ง พี่จอจินโยนะครับแล้วใครอีกล่ะพี่กานิชาก้า แล้วก็ใครอ่ะหลายคนน่ะก็ หลุดรอดพ้นมาได้แต่มีน่ะพี่โทมัสปาเตมันป้องมาจนได้เดี๋ยวคืนนี้อีกคนนึงตอนสักประมาณ 5 ทุ่มเนี่ยกัปตันโอเดนการ์ดจะต้องไปเยือนจอร์เจียไม่รู้จะมีชื่อลงไหม ถ้าไม่มีชื่อลงก็คิดว่าอาจจะเป็นการพักตัวไปนะหรือ <laughs> เจ็บนะครับแต่ถ้าเมื่อมีชื่อลงมีเห็นลงสนามก็อาจจะสบายใจได้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะแต่ก็ไม่อยากให้ลงนานนะครับเนี่ยก็ลุ้นพี่ กัปตันโอเดนการ์ดแล้วก็ สกอตแลนด์คืนนี้ก็จะเตะกับสเปนตอน 1:45 ก็ฝากพี่เคแลนทีนี่นะครับฝากพี่เคแลนทีนี่สักหน่อย ไปทักทายไอ้โรดิโก้ <laughs> สัก 2-3 ครั้งนะครับไปทักทายช่วยไปทักทายนิดนึงนะเพราะว่าแหมเราอยู่พรีเมียร์ลีกกันก็ไปช่วยทักทายเขาหน่อยฝากพี่เคแลนทีนี่นะครับไปทักทายแบบความคิดถึงเยอะๆให้กับโรดิโก้สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะแล้วก็ 1:45 ก็ต้องลุ้นอีกคนหนึ่งครับคือพี่เลอันโดทอสซานะที่จะต้องยกพลทีมชาติเบลเยียมไปเยือนเยอรมันนะครับก็โอ้โห ก็เหลืออีก2คนนี่แหละ 2-3 คนนี่แหละที่จะต้อง ลงสนามในคืนนี้แล้วก็ลุ้นให้กลับมาให้ทันนะครับเห็นไหมในที่สุดโทมัสปาเต้ก็มีอาการแต่ว่า ยังเชื่อมั่นนิดนึงว่าน่าจะเป็นอาการเจ็บเล็กน้อยและเราโชคดีครับถ้าวันนี้ พี่โทมัสปาเต้ถึงลอนดอนนะครับก็จะมีโอกาสได้พักอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ประมาณ 4-5 วันและเดี๋ยววันที่1นะครับวันที่1เราจะมีคิวเตะกับลีดยูไนเต็ดนี่แหละนะค่อนข้างที่จะ เหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยแน่ๆนะครับ อาการนักเตะบาดเจ็บเนี่ยของเรานะตอนนี้ ก็มี กัปตันโอเดการ์ดก็ต้องรอเช็คนะวิลเลียมซาลิบาเนี่ยไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ยังไม่มีข่าวออกมาแบบจากสโมสรนะว่าต้องพักกี่วงกี่วีคไม่แน่อาจกำลังฟื้นฟูด้วยนะครับนอกนั้นถือว่า ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่ก็รอลุ้นพี่โทมัสปาเต้แหละว่าสโมสรจะแถลงว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อยนะครับแต่ทางแมนซิตี้ต่างหากที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ ผลกระทบและมีผลกระทบค่อนข้างเยอะขออนุญาตพูดถึงแมนซิตี้นิดนึงนะครับบราวน์ฮาแลนด์นะครับมีอาการเจ็บโคนขาหนีบ มีอาการเจ็บโคนขาหนีบก่อนที่จะเตะแมตช์แรกด้วยซ้ำนะที่ไปแพ้สเปนอ่ะ 3-0 นะครับแล้วก็ถูกส่งตัวกลับไปที่แมนเชสเตอร์เรียบร้อยมีอาการเจ็บขาหนีบพ่อเขาก็คืออาเก้อะไรนะชื่ออะไรวะพ่อมันน่ะ <laughs> นั่นแหละก็ให้สัมภาษณ์มาว่า ลูกชายอาจจะฟิตไม่ทันในเกมที่จะเตะกับลิเวอร์พูลในวันที่1เหมือนกัน เขาใช้คำว่า 50-50 แต่โดยรวมถ้าขาหนีบเนี่ย มันค่อนข้างที่จะนิดนึงเพราะว่าถ้าฝืนลงไปนะครับมีโอกาสปืดยาวได้ ก็แล้วแต่พี่น้องแล้วกันว่าอยากให้ฮาแลนด์ลงในแมตช์ลีดไหมในแมตช์เจอกับลิเวอร์พูลไหม <laughs> อีกคนหนึ่งแมตช์กับลิเวอร์พูลเจอไม่ได้แน่นอนและอาจจะพักประมาณ 2-3 แมตช์ด้วย ก็คือฟิลโฟเดนครับไอ้ปีกตัวจี๊ดน่ะนะฟิลโฟเดนมีอาการไม่ใช่มีอาการบาดเจ็บอะไรนะอยู่ที่แคมป์ทีมชาติอังกฤษ มีอาการไส้ติ่งอักเสบ ผมไม่เข้าใจว่าไส้ติ่งอักเสบกับไส้ติ่งแตกนี่มันคล้ายกันไหม ไส้ติ่งอักเสบก็ต้องได้รับทำการผ่าตัดครับแล้วก็ทำให้จะพลาดใน 2-3 แมตช์เนี้ยอาจจะไปลุ้นนัดเจอ UCL กับบาเยิร์นเลยเพราะนั้นนะก็ แมนซิตี้มีผลกระทบออกมาให้เห็นแล้วนะครับก็อย่างที่บอกฝากพี่คีแรนทีนี่คืนนี้หน่อย <laughs> ฝากทักทายพี่โรดี้หน่อยบอกว่ากัปตันฝากมาคิดถึง <laughs> นะครับเอาหยอกๆขำๆนะ พูดถึงบุกโยซาก้าเมื่อวานนี้โอ้โหหลังจากที่โชว์ฟอร์มยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งต้องบอกว่าจ่ายหนึ่งแล้วก็มายิงหนึ่งให้กับ ทีมชาติอังกฤษชนะ ในศึก ยูโร qualify นะครับชนะทีมของพี่ชินโก้ไปฮะทีมชาติยูเครนไป3-0เนี่ยโอ้โหปรากฏว่าเมื่อวานนี้กลายเป็น Man of the Match ด้วย โอ้โหเสียงชื่นชมเสียงอะไรในโลกโซเชียลนี่กระหึ่มเลยสำหรับพี่บุกโยซาก้านะครับ แล้วมันทำให้อย่างนี้ มันทำให้ ตัวของ พี่บูโยซาก้าเนี่ย เมื่อวานเดี๋ยวมาดูสถิติกันเมื่อวานนี้เขาบอกว่าบูโยซาก้าครับเล่นเต็มเกม90นาทีเลยกับแมตช์ยูเครนนะครับสัมผัสบอล56ครั้ง ดวลชนะกันเนี่ย8ครั้ง ได้ฟาวล์เรียกฟาวล์ได้4ครั้งมีโอกาสยิงประตู3ครั้งสร้างโอกาสได้3ครั้งครับสร้างโอกาสสำคัญ2ครั้งเลี้ยงบอลผ่านสำเร็จ2ครั้งครอสบอล2ครั้งได้1ประตูและ1แอสซิสต์1ประตูที่แอสซิสต์ให้คือแอสซิสต์ให้กับแฮร์รี่เคนใช่ไหม ใช่สิให้กับแฮร์รี่เคนแล้วก็ยิงประตูแบบสุดสวยลูกนั้นแบบเนาะเป็นเอกลักษณ์เลยได้บอลปั๊มตบด้วยซ้ายนะหลอกกองหลังที่กองหลัง ยูเครนแล้วก็พอเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นโค้งๆนะ <laughs> สวยมากโอ้โหยิงแล้วได้สวยจริงๆก็เป็น Man of the Match ไปเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ลุ้นให้น้องบีนะครับ ต้องรีบต่อสัญญากับเราเร็วๆแล้วเพราะว่า บูกโยซาก้าเนี่ยลงเล่นในทีมชาติมา26นัดแล้วและพี่แกได้ Man of the Match 9ครั้ง ลงไป26ได้ Man of the Match 9ครั้งเนี่ยโอ้โหมัน ไม่ธรรมดานะในขณะที่ตัวทีมชาติตัวนักเตะอังกฤษอื่นๆก็เก่งๆทั้งนั้นนะครับแต่ว่า ต้องยอมรับว่าเลยว่า ตอนนี้น้องบีเราเนี่ยโอ้โหสุดๆนะ เมื่อวานนี้มีข่าวมาค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับเรื่องของการต่อสัญญาของวิลเลียมซาลิบา เดี๋ยวเช็คอีกทีเขาบอกว่าวิลเลียมซาลิบาได้ต่อสัญญาใหม่กับ arsenal ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยจะอยู่กับทีมเราไปจนถึงปี 2028 นะ แล้วก็ เขาบอก Exclusive แล้วอ่ะนะแต่ผมยังไม่เห็นในการที่จะเป็น contract อะไรแต่ว่าเป็น breaking news เป็นอะไรมาแล้วนะเขาบอกว่าวิลเลียมซาลิบาเนี่ยได้ต่อสัญญากับ arsenal ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ทำให้เราอุ่นใจได้ว่าเราจะไม่เตะเราจะไม่เสียนักเตะที่สำคัญของทีมไปในช่วง ปิดฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับก็ทั้งมากันเยสทั้งกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับจ่อที่เซ็นมาร์ตี้นี่จ่อเซ็นสัญญาไปแล้วใช่ไหม โอเดนการ์ดก็อยู่ในกลุ่มที่จะได้รับการต่อสัญญาใหม่แล้วก็ โอเดนการ์ดเนี่ยมีโอกาสเลยที่ว่าจะได้อยู่ยาวยันยาวอีก7ปีเลยนะที่มีข่าวมานะครับเพราะนั้นก็ ก่อนที่จะไปเอานักเตะใหม่มาในช่วงของซัมเมอร์นี้สิ่งที่สำคัญที่อาร์เซนอลควรจะทำและได้ทำแล้วก็คือการต่อสัญญานักเตะที่มีอยู่เนี่ย มันจะสร้างความมั่นใจสร้างความฮึกเหิมนะให้กับ สร้างความมั่นคงด้วยอย่างนี้กว่าให้กับตัวนักเตะเลยนะเพราะนั้นมันก็จะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นนะครับเมื่อวานนี้มีหลายสื่อเขาบอกมาว่าโอกาสที่ อาร์เซนอลเนี่ยจะคว้าแชมป์ในปีนี้ค่อนข้างสูงนอกจากเรื่องของรูปเกมนอกจากเรื่องของความกระเฮี้ยนกระหือรือของนักเตะซึ่งแบบเป็นนักเตะดาวรุ่งใหม่ๆด้วยเนี่ยนะดาวรุ่งมาแบบ พีคพร้อมกันนะครับแล้วก็ มีโปรแกรมที่ไม่ค่อยหนักคือหลังจากนี้10 นัดที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางของพรีเมียร์ลีกโดยตรงเลยนะอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองนะผมว่าความมุ่งมั่นความกระหายของนักเตะชุดนี้มันจะเป็นส่วนผลักดันนะเพราะว่า เขาบอกว่าในเรื่องของความกระหายเรื่องของความมุ่งมั่นเนี่ยตัวอาร์เซนอลนะนักเตะอาร์เซนอลนะจะค่อนข้างเหนือกว่าแมนซิตี้นะเพราะว่า เขาเนี่ยในทีมของอาร์เซนอลเนี่ย ห่างหายจากความสำเร็จในเรื่องของแชมป์ลีกมา 20 ปีกับ20 ปีนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ว่าทั้งตัวนักเตะทั้งสตาฟโค้ชนะทั้งบอร์ด <laughs> ทั้งบอร์ดนะรวมถึงแฟนบอลเนี่ยจะร่วมกันส่งกำลังใจนะในเรื่องของทวิตเตอร์ของอะไรพวกนี้ทุกอย่างเลยอ่ะส่งไปให้อาร์เซนอลเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวโดยการเป้าหมายที่จะเป็นคว้าแชมป์ลีกในปีนี้ให้ได้นะครับเขาบอกเราบอกว่า เมื่อถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ต้องกลัวแล้วนะอีก10นัดที่เหลือเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะเป็นฤดูกาลที่เราจะได้ฉลองนะครับ1ไปเยือนเอติฮัดอย่างน้อยต้องไม่แพ้นะไปเยือนเอติฮัดอย่างน้อยต้องไม่แพ้2เกมในบ้านต้องพยายามเก็บแต้มเต็ม เต็มนะครับหมายถึง3แมตช์3แต้มเนี่ยจะต้องได้เต็ม เกมเยือนลิเวอร์พูล เกมเยือนนิวคาสเซิล ต้องมีแต้ม นะเขาใช้คำว่านี้ต้องมีแต้มเพราะนั้น3แมตช์อย่างที่บอกครับเยือนแมนซีเยือนลิเวอร์พูลเยือนนิวคาสเซิลนี่แหละจะเป็นแมตช์สำคัญนะส่วนแมตช์ที่จะเตะในบ้านหรือก็ไปเยือนทีมเล็กๆเนี่ยควรจะต้อง เก็บให้เรียบนะมันจะถึง ถ้าทำได้ตามนี้ก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็คงจะได้ลุ้นกันสนุกสนุกเลยตัวของสมิธโลตอนนี้ก็ค่อนข้างหายเจ็บแล้วหลังจากที่เมื่อวันก่อนครับลงเล่นในบอล ในกระชับมิตร U21 ให้กับทีมอังกฤษชนะฝรั่งเศสไป 4-0 มั้งสมิธโลก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าผม มีความปรารถนาที่จะลงเล่นให้กับทีมarsenalมากเลยตอนนี้ผมทำทุกอย่าง เพื่อจะทำให้ร่างกายของผมสมบูรณ์และผมพร้อมที่จะลงช่วยเหลือทีมเสมอนะครับผมพยายามรักษาความฟิตหากพี่มิเกล อาร์เตต้าต้องการใช้งานผมเมื่อไหร่ผมจะทุ่มเทการทำงาน ให้หนักเท่าที่จะทำได้ผมพร้อมที่จะรับใช้ทีมครับสำหรับนักเตะของเอมิล สมิธโลก็นะเราก็เห็น เล่นได้ดีนะครับแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บเข้ามาก็ทำให้ ตำแหน่งตัวจริงตอนนี้ก็คงจะต้องสั่นคลอนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรก็ถือเป็นอะไหล่ในชุดที่จะพร้อมที่จะมาช่วยเหลือทีมในยามที่แบบจะต้องใช้การใช้งานแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับก็ถือเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ หลายหลายคนชอบชื่นชอบจริงๆนะแล้วก็แม่ยกเยอะด้วยนะ <laughs> เอมิล สมิธโลนะครับ ฟอร์มของบูโยซาก้าเขาบอกว่าทำให้ เขาบอกว่านอกจากจะ ทำผลงานส่วนตัวได้ดีแล้วเนี่ย ก็บอกพี่บูโยซาก้าเนี่ยมี Impact สำคัญกับทีมarsenalมากๆนะมี Impact กับทีมarsenalมากๆไม่ว่าเรื่องของการเชื่อมเกมไม่ว่าเรื่องของการไปลงไปเล่นเกมรับผมย้อนไปที่พี่บูโยซาก้านะถ้าใครจำได้เนี่ยตอนที่บูกาโยซาก้าถูกส่งตัวมาเล่นใหม่ๆลงเล่นตำแหน่งแบ็คซ้ายถ้าใครจำได้นะครับนะไอ้หนูคนนี้ถูกลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็คซ้ายและพัฒนามาเรื่อยๆนะจนกลายเป็นปีกขวา นะจนกลายมาเป็นปีกขวาแล้วก็เป็นกำลังสำคัญให้กับarsenalรวมทั้งตอนนี้ ถือว่าเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติอังกฤษด้วย ความคิดของผมนะ ถ้ามิเฮโลโมดิกย้อนกลับไปหาน้องนี่ละถ้ามิเฮโลโมดิกมีมูลค่า100ล้านในช่วงของ หน้าหนาวที่ผ่านมา มูลค่าของบูกาโยซาก้าและถ้าเผื่อเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ด้วยมูลค่าของบูกาโยซาก้าไม่ควรจะต่ำ100ล้านเห็นด้วยหรือไม่ก็ลองคิดกันเอาเองอันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับสำหรับน้องบีนะก็แหมมันค่อนข้างที่จะชื่นใจนะครับทำให้เราได้เห็น ฟอร์มกำลังดีๆด้วยนะแล้วก็ฟอร์มกำลังพุ่งความมั่นใจอะไรต่างๆของบูโยซาก้าตอนนี้ ต่อสัญญายาวๆไปเลยนะพี่ต้านะครับก็ มาพูดถึง พี่ต้าอีกทีหนึ่งเมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้ก็เพิ่ง happy birthday ไป เขาบอกว่าเขามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยรายละเอียดสำหรับพี่ต้าก่อนที่จะเข้ามาสู่อาร์เซนอลนะ เขาบอกว่า ตอนที่พี่มิเกล อาร์เตต้าเนี่ย จะไปสู่อาร์เซนอลเนี่ยตอนนั้นอยู่เอเวอร์ตันเขาบอกตอนที่ย้ายมาในฐานะนักเตะเนี่ยเขายอมลดค่าเหนื่อย จากที่ตัวเองเคยได้รับที่เอเวอร์ตันนะครับมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเพราะว่าอยากเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะแชมป์แรกในฐานะนักเตะอาร์เซนอลก็คือ FA คัพนะแล้วมันเหลือเชื่อนะแชมป์แรกของเขาในฐานะผู้จัดการทีมก็คือ FA คัพนะครับหลังจากที่แขวนสตั๊ดกับอาร์เซนอลเนี่ยอาร์แซนเวนเกอร์เคยได้ชวนพูดคุยกับมิเกล อาร์เตต้าว่าอยากให้อยู่ ช่วยเป็นโค้ชเป็นอะไรพวกนี้นะแต่พี่มิเกล อาร์เตต้าบอกว่าเขาได้เคยสัญญากับรุ่นพี่ไว้แล้วว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเขาแขวนสตั๊ดเขาจะขอกลับไปช่วยรุ่นพี่คนนั้นก่อนรุ่นพี่คนนั้นก็คือเป๊ปโกเดโอล่านั่นเองนะครับที่บาร์ซ่านะก็ทำให้ เป๊ปเนี่ยได้มือขวาชั้นดีไปเป๊ปเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่า ตอนที่เขาคุมบาร์ซ่า ตอนที่เขาคุมบาร์ซ่าตอนที่เขาคุมบาเยิร์นเนี่ยถ้าวันใดวันหนึ่งใน UCL ทีมเขาเนี่ยได้เจอทีมจากประเทศอังกฤษเนี่ย คนแรกที่เขาจะขอคำปรึกษาคือมิเกล อาร์เตต้า เพราะเขาเคยบอกว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยเข้าใจแท็กติกเข้าใจอารมณ์เข้าใจจังหวะของฟุตบอลอังกฤษได้ดีที่สุดนะครับมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยเคยมาสัมภาษณ์ ขอสมัครงานนะครับขอสมัครงานเพื่อจะมาเป็นโค้ชให้กับอาร์เซนอลแต่ตอนนั้นเนี่ย บอร์ดเลือกอูไนเอเมรี่เพราะว่าโปรไฟล์ของอูไนเอเมรี่ดีกว่า <laughs> ต้องยอมรับนะเพราะอูไนเขาคุมทีมใหญ่มาพี่ต้าตอนนั้นยังเป็นแค่ผู้ช่วยอยู่มาสัมภาษณ์กันตอนนั้นแล้วก็ สู้อูไนเอเมรี่ไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีหลังจากที่อูไนเอเมรี่ถูกปลดแล้วก็ทำให้พี่มิเกลต้าเนี่ย ถูก เอดูกัสปาได้เข้ามาคุยนะได้เข้ามาคุย ทำให้นักเตะ ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยได้พี่มิเกลอาร์เตต้ามาแม้ว่าตอนนั้นนะครับใน list ของบอร์ดเนี่ยมีหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นอันโดคอนเต้ก็ยังมีเป็นชื่อที่จะมาเป็นแคนดิเดตของอาร์เซนอลตอนนั้นทั้ง พี่แช่นะครับอันเชนะครับคาร์โลอันเชลอตติก็เป็นนะอันเลกรีนะครับของจูเวนตุสตอนนั้นนะก็มีข่าวนะรวมทั้งถึงโฮเซ่ มูรินโญ่ด้วยก็มีข่าวกับเราตอนนั้นแต่ว่าบอร์ดบริหารโดยเฉพาะเอดูกัสปานะครับได้ไปหาที่บ้านได้ไปหาที่บ้านได้ไปคุย ถึงแนวทางถึงการทำทีมกับขั้นตอน5ขั้นตอนที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะแล้วก็เอดูค่อนข้างชื่นชอบนะครับเอดูค่อนข้างชื่นชอบก็ทำให้ตัวอาร์เซนอล ตัดสินใจที่จะ คว้าตัวมิกอาร์เตต้ามานะครับเพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรก ผ่านมา2ฤดูหลังจากคว้าแชมป์เอฟเอคัพเราก็ผิดหวังนะครับเราไม่ได้แชมเปี้ยนลีกแต่ฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างที่จะท้าทายแล้วก็เขาทำทีมที่ทำให้นักเตะรวมทั้งถึงแฟนบอลเนี่ยมีชีวิตชีวากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในวัย 41 ปีถ้ามิเกล อาร์เตต้าสามารถที่พา arsenal คว้าแชมป์ในพรีเมียร์ลีกปีนี้ได้เขาจะเป็นกุนซือที่อายุน้อยที่สุดจริงๆที่จะพา arsenal เป็นแชมป์และเป็นกุนซือที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกครับคือ 41 ขวบนะก็จะสร้างสถิตินี้ไปอ่ะจบเรื่อง arsenal ก่อนแวะไปทีมบ้านเพื่อนบ้านนิดนึงเมื่อวานนี้ในที่สุดครับหลังจากที่ เปิด อันนี้ไม่ได้ล้อนะแต่พูดถึงทีมเพื่อนบ้านเพราะว่าสัญญากันไว้แล้วว่าจบฤดูกาลนี้เราจะไม่ล้อพี่ไก่อีกเลยนะครับก็ หลังจากที่พาลูกทีมเสมอเซาท์แฮมป์ตัน 3-3-3 นะหลังจากที่นำไป 3-1 แล้วก็ถูกตีเสมอใน 3-3 เนี่ยโอ้พี่อันโตนิโอคอนเต้ครับทิ้งระเบิดลงเบลเลอร์เลยไปให้กับสโมสรด้วยการที่บอกว่านักเตะทั้ง10คนแม่งแบบ ใช้ไม่ได้เอางี้ดีกว่าใช้ไม่ได้ยอมรับไม่ได้อะไรเลยนะแล้วก็ อยู่ๆนั่งเครื่องกลับอิตาลีเลย <laughs> มีภาพถ่ายของตัวเองอยู่บนเครื่องแล้วนั่งกลับอิตาลีโดยไม่ได้บอกบอร์ด เหมือนกับว่าเป็นการที่ส่งใบลาออกก็มาไม่รู้นะในที่สุดก็ บอร์ดของสเปอร์ก็ได้ทำการแยกทางกับตัวของอันโตนิโอคอนเต้แล้วนะครับเป็นการไม่ใช่ไล่ออกนะเป็นการแยกทางกันแบบด้วยดีนะครับเขาใช้คำว่าด้วยดีไม่เหมือนกับเนเกมันที่ถูกบาเยิร์นไล่ออกนะเนเกมันนะถูกบาเยิร์นไล่ออกและตอนนี้โทมัสทูเคิลได้เข้ามาสวมตำแหน่งของบาเยิร์นเรียบร้อยแล้วนะส่วนของรายของ คอนเต้เนี่ยคงมีการพูดคุยกันละครับ ฉันคงไม่ไล่นาออกนะแต่ว่า ถ้าอยากจะออกก็คุยกันในเส้นทางที่ว่าจะจ่ายค่าชดเชยประมาณเท่าไหร่อะไรแบบนี้ส่วนเนเกมันเนี่ยเป็นกุนซือที่ถูกไล่ออกและได้รับเงินชดเชยตอนนี้เป็นอันดับหนึ่ง นะแซงอันดับเดี๋ยวผมเอาอันดับมาให้ดูแล้วกันในวันพรุ่งนี้แล้วกันว่าใครอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองนะครับแต่เนเกมันเนี่ยได้27ล้านปอนด์นะถูกไล่ออกครั้งนี้ได้เงินชดเชยมา27ล้านปอนด์โอ้โหโคตรเยอะเลยสบายเลยนะแล้วก็ ส่วนของคอนเต้เนี่ยก็มีการพูดคุยกันว่า หาจุดลงตัวว่าเมื่อไหร่ก็แถลงการก็ออกมาเป็นว่าจากกันด้วยดีนะจูบปากกันด้วยดี <laughs> นะครับแล้วก็ทำให้สเปอร์ตอนนี้มีข่าวมาเลยว่าเฮ้ยเนเกมันที่เพิ่งถูกไล่ออกจากเยอรมันจากบาเยิร์นมา จะมาอยู่สเปอร์ไหมนะครับหลายคนมีชื่อและล่าสุดเมื่อวานนี้มีภาพของพอช <laughs> พอช อะไรนะชื่อเพเชอร์คนี่อะไรนั่นแหละพอชอดีตกุนซือของสเปอร์นะครับที่คุมสเปอร์ได้ค่อนข้างดีนะบุกทำให้ทีมสเปอร์ช่วงนั้นนะแม่งเล่นน่ากลัวมากๆนะแต่ว่าก็ไปไม่ถึงดวงดาวแล้วก็ถูกไล่ออกพอชนะครับ เซลฟี่ตัวเองบนเครื่องบิน เซลฟี่ตัวเองบนเครื่องบินแล้วก็เขียนแคปชั่นว่า next time London <laughs> ก็เลยทำให้เฮ้ย หรือว่าพอชจะกลับไปสเปอร์อันนี้เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากมายเพราะพอชเองก็เซลฟี่บนเครื่องบินแล้วก็บอก next time London ก็หมายว่าสถานีต่อไปลอนดอนเนี่ยไม่รู้มาทำอะไรนะครับส่วนอีกกระแสหนึ่งก็สเปอร์บอกเฮ้ยจะเอาของเนเกมันมาเสียบแทนเลยหรือเปล่าวันนั้นเนี่ยก็คอยดูคอยลุ้นตามไปสำหรับทีมเพื่อนบ้านนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เอาใจช่วยนะเพราะสัญญาแล้วว่าเราจะไม่ล้อกันแล้วหลังจากที่สเปอร์ชนะแมนซิตี้ให้นะครับขอบคุณมากจริงๆมาถึงเรื่องสุดท้ายของเราครับเมื่อวานนี้หลังจากที่ โพสต์ลงไปและประกาศนะครับว่าวันอาทิตย์ ที่ 9 เมษายนนี้ครับแมตช์ที่ arsenal จะไปเยือนลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์ครับTeeHuay Channel arsenal แฟนคลับจะจัด First Meeting นะครับเรียบร้อยเมื่อวานนี้ประกาศไปแล้วแล้วก็ ลงโพสต์ไปใน Facebook แล้วเรียบร้อยนะครับก็มีคนจับจองมาแล้วตอนนี้7ท่านโอ้โหน่ารักมาก7ท่านเลยแล้วก็ชำระเงินแล้วเรียบร้อยด้วย250 บาทนะครับก็เมื่อวานนี้ได้คุยกับทางพี่แซมนะครับพี่เจ้าของร้านเนี่ยแล้วก็250 บาทเนี่ยท่านจะได้อะไรบ้าง250 บาทเนี่ยท่านจะได้เบียร์1ขวดใหญ่เลยนะ <laughs> เป็นเบียร์1ขวดนะครับแล้วก็เป็นอาหารว่างอาจจะเป็นไก่ทอดก็ได้อาจจะเป็นนักเก็ตอาจจะเป็นไส้กรอกอาจจะเป็นเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีให้ท่านเลือกนะครับเป็นท่านเลือกอีกหนึ่งอย่างนะก็ถือว่า ก็ร้านให้สถานที่เราอ่ะเราก็ให้ ร้านก็ต้องมีผลกำไรตามนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับผมเลยงานนี้นะเพราะนั้นท่านทานให้เต็มอิ่มนะครับก็เมื่อวานก็ถามเขาตรงๆว่า250 บาทเนี่ยร้านให้อะไรบ้างเขาก็บอกมาอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะบางที่ผมเคยไปอ่ะ250ผมก็ได้ขวดหนึ่งเล็กๆด้วยขวดเล็ก นะอย่าง ที่จัดกันอีกไม่กี่วันเนี่ยก็มีเก็บ200 บาทแล้วก็ได้เบียร์ขวดเล็กขวดเดียวอะไรประมาณนี้น้ำเก๊กฮวย ขวดเล็กขวดเดียว นะแต่ของเราเนี่ยเราก็ถือว่าเราจัดเต็มให้พี่น้องแล้วกันนะได้ทานกันอย่างเต็มที่ให้คุ้มค่ากับการเดินทางแล้วมาเชียร์บอลให้สนุกใครจะทานอะไรนอกเหนือจากนั้นก็สั่งเอานะครับสั่งเอานะครับแล้วก็เช็คบิลเอาเลยนะครับก็ถือว่าโอ้เมื่อวานนี้หลังจากที่โพสต์ Facebook ไปก็มีพี่น้องโอ้โหแสดงความจำนงมาเลยครับหนึ่งเลยท่านต้อง add ผมเป็นเพื่อนก่อนใน Facebook หลายท่านบอกว่า add ไม่ได้ ตัวอักษรที่บอกไปเลยครับ Krittapas Diewvanich นะ add ลงไปได้เลยนะมัน add ได้อยู่แล้วนะครับอีกท่านหลายๆท่านก็บอกว่าไม่ได้ผมก็ให้ไลน์ไปท่านก็ add ไลน์มาแต่ว่ายังไม่มีการ add มานะครับก็เพราะนั้นไม่เป็นไรมีเวลาถึงวันที่5เมษายนเงินออกแล้วก็ชำระอะไรก็ไม่ได้แต่ว่าลงชื่อมาก่อนก็ได้ครับนะลงชื่อมาก่อนก็ได้เรื่องเงินนะเอาภายในวันที่5แล้วกันแต่รายชื่อเนี่ยผมอยากจะได้ก่อนอยากจะได้เซตจำนวนคนคร่าวๆว่า ประมาณเท่าไหร่นะคือตั้งใจ 20 ถึง 25 แต่ถ้าเผื่อวันใกล้ๆหรืออะไรเนี่ยมันจะเยอะหรือมันจะเพิ่มมากขึ้นผมก็จะได้คุยกับทางคุณแซมที่เป็นเจ้าของร้านกับป้าป๋านะว่า เดี๋ยวก็ขอเพิ่มตรงนี้จะได้อีกประมาณสักกี่ขั้นนะครับเพราะนั้นก็ยังมีเวลาเพราะว่าวันนี้เพิ่ง28เองนะครับก็ ไปดูโพสต์ผมไปละกันนะผมอัปเดตตลอดครับว่าใครมีใครบ้างนะมีหลายท่านก็พาแฟนมาด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะก็เดี๋ยวได้เจอกันในวันนั้นนะครับต้องขอบคุณอย่างจริงอย่างมากๆขอบคุณอย่างมากมายเลยที่ให้ความสนใจในการจัด meeting ครั้งนี้นะครับอยากให้จัดก็จัดให้แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับสำหรับ เมื่อคืนนี้ก่อนส่งท้ายเมื่อคืนนี้ โปแลนด์ เนี่ยเมื่อวานนี้ชนะอาร์เมเนีย 1-0 จับตาดูพี่ยาคุบเควิออเมื่อวานพี่ยาคุบเควิออไม่ได้เล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเมื่อวานพี่ยาคุบเควิออไปเล่นแบ็กซ้าย ไปเล่นแบ็กซ้ายด้วยมันก็แสดงเห็นว่าเฮ้ยเล่นได้นี่หว่านะยาคุบเควิออนอกจากมาเล่นตำแหน่งที่เขาได้บอกเขานะเขาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟใช่ไหมครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยแล้วก็เมื่อวานนี้เล่นกับอาร์เมเนียพี่แกเล่นแบ็กซ้ายเฉยเลยนะ พี่ต้าน่าจะเห็นแหละก็ต้องคอยดูว่าในเมื่อนักเตะเล่นได้หลายตำแหน่งเนี้ยก็จะเป็นผลดีให้กับอาร์เซนอลเราจริงๆในการที่จะเลือกใช้นักเตะนะครับอ้าวคืนนี้อย่าลืม ให้กำลังใจพี่โอเดนการ์ดนะครับไม่ได้ให้กำลังใจเรื่องผลการแข่งขันให้กำลังใจว่ามันอยู่ให้ครบ90ปีหรือถ้าไม่ได้ลงก็จะเป็นเรื่องดีเลยนะเรื่องไม่ลงก็เป็นเรื่องดีเลยแล้วก็คีแลนตินี่ก็เจอกับสเปนก็เป็นเกมหนัก มัวแต่คิดว่าคีแลนตินี่ให้ไปทักทายโรดี้แต่ก็ต้องนึกว่าเฮ้ยตัวเองอย่าเจ็บด้วยนะเว้ย <laughs> สำคัญตัวเองก็ค่อนข้างเจ็บแล้วก็บู๊ดูเดือดเหมือนกันแล้วก็ลุ้นพี่เลนโดทอสซาครับที่จะพาเบลเยียม ไปเยือนกับเยอรมันเป็นแมตช์ friendly นะครับเป็น friendly match ไม่ใช่เป็นยูโรนะก็ภาวนาให้ทั้ง3กลับบ้านแบบปลอดภัยไร้กังวลไร้รอยขีดข่วนละกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับมีอะไรก็มาคุยกัน มันก็อย่างนี้แหละพยายามอาร์เซนอลไม่มีเตะผมก็ต้องพยายามหาข่าวสารอะไรมาเพื่อสื่อสารกับพวกท่านทุกเช้าไม่ต้องห่วงครับถ้าไม่ถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อผมจะมาเจอกับพี่น้องด้วยเพราะว่าผมทำแล้วผมก็มีความสุขนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับเป้าหมายนะตอนนี้คืออยากถึง 5,000 นะเราค่อยๆไปทีละ step ทีละ step ละกันแล้วก็ อย่างที่บอกครับช่วยดูคลิปให้จบโฆษณาก็อย่าเพิ่งไปข้ามแล้วกันนะเมื่อวานนี้ยอดดูเยอะแต่ว่ายอดในการ ดูเนื้อวิดีโออาจจะน้อยลงหน่อยอาจจะคิดว่าหลายท่านอาจจะติดภารกิจนะครับก็อย่างนี้แหละครับช่องTeeHuayผมมีอะไรผมก็ตรงๆมีอะไรก็ขอกันตรงๆกับพี่น้องเลยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อนะครับ พบกันใน EP หน้าวันพรุ่งนี้เฮ้ยวันนี้ EP 199ป่ะเนี่ยหรือ200เนี่ย ไม่แน่ใจวันนี้อาจจะ200แล้วมั้งนะครับก็ขอบคุณที่ทำให้TeeHuay Channel Arsenal Fan Club มาถึง EP นี้ได้ก็เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ทำงานด้วยความสุขเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ทำวันนี้ดีที่สุดนะครับเพราะพวกท่านสุดยอดอยู่แล้ว สวัสดีครับ